สภาพครูมาเลือกตั้งครับ ฝนตกข้างนอกครับตกแรง ครับจะไปเลือกตั้งครับฝนก็ตกแรงครับ โอ้ย เลือกตั้งครับ มีคนดีด้วยนะครับ อยู่มทสครับ ครับอันนี้อยู่มหาลัยเทคโนโลยีราชภัฏครับ ครูเขามาเลือกตั้งกันสองหมื่นกว่าคน ก็สภาพนะครับไม่รู้ว่าฝนฟ้ามันตกแรงขนาดนี้นะ โคราชเองตกหนักแท้ๆโอ้พยากรณ์ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ โอเคครับ มาเลือกตั้งใช่ไหมครับถ้าใครเป็นใครเด่นเป็นตั้งใจครับสวัสดีวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมหกแปดครับ คนดีก็โคราชเองครูบาอาจารย์กันมาเลือกตั้งสากลครูนครราชสีมาครับ สากลครูมีสองอันสากลสามัญสากลครู สากลของชอบครูมีมีสากลครูครูครูอยู่แถว แต่เป๊ปซี่โคราชจังหวัดโคราช โอเคครับไม่เป็นไรครับ มอยอด้วยแต่ละคน